สวัสดีครับผมแอดหลินจากเล่าเรื่องบอลจีนนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ห่างหายหน้าตาไปนานเลยนะครับเพราะว่าลีกจีนก็ยังไม่เปิดลีกสักทีนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆส่งถามเข้ามามากที่สุดนะครับว่าเมื่อไหร่ลีกจีนจะเปิดสถานการณ์ที่จีนเนี่ยดูเหมือนดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอทำไมยังไม่เปิดลีกสักทีนะครับก็ขออนุญาตตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีจดหมายจากกรมกีฬาแห่งชาติจีนนะครับออกประกาศ เน้นย้ำนะครับว่างดจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภทในดินแดนมังกรออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเขายังคงต้องประเมินในภาพรวมก่อนนะครับก็ยังไม่อยากเสี่ยงที่จะให้ประชาชนเนี่ยไปรวมตัวกันอย่างแออัดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นประกาศที่ทำให้ทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยก็ต้องเลื่อนแผนการเปิดลีกออกไปนะครับเดิมทีเนี่ยมันถูกเลื่อนมาหลายๆรอบแล้วนะครับแล้วก็การประชุมที่มันก่อนหน้านี้เนี่ยมันคุยกันว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จะ กลับมาลงเตะช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแต่พอมีประกาศอันนี้ออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับทำไมสมาคมฟุตบอลจีนถึงคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความพร้อมที่จะกลับมาเตะในช่วงต้นพฤษภาคมนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยบังคับเลยนะครับต้องใช้คำว่าบังคับให้ทุกสโมสรที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยพานักเตะพาสตาฟโค้ชพาทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรเนี่ยไป ตรวจ เชื้อไวรัสโควิดนะครับก็คือเป็นการเตรียมตัวดูแลก่อนว่าโอเคถ้าในระดับแต่ละสโมสรเนี่ยทุกอย่างมันผ่านเนี่ยภาพรวมแปลว่ามันดูดีขึ้นนะครับข้อที่2ครับสิ่งที่พวกเขาทำก็คือว่าในช่วงมีการปิดลีกหรือยังไม่เปิดลีกมาเนี่ยเขาอันนี้เป็นการประกาศแกมบังคับแล้วกันว่าต้องให้นักเตะวอร์มร่างกายแบบ yo-yo test นะครับซึ่งรายละเอียด yo-yo test เนี่ย เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ยุค เรียกอะไรไงนะ ดูฟุตบอลมานานจะรู้เลยนะครับว่ามันเป็นการฝึกแบบเรียกว่าใช้ร่างกายเปลืองมากนะครับแต่ว่าก็เป็นการฟิตร่างกายได้แบบหารือโหดจริงๆนะครับก็มีการประกาศออกมานะครับก็หลายสโมสรก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหลายสโมสรเนี่ยก็ให้นักเตะไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าสามารถ ลงซ้อมเบาๆในเขตที่ปลอดภัยเนี่ยก็มีการฝึก yo-yo test กันหมดนะครับโอเคแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยณสถานการณ์ณปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยหลายสโมสรสามารถกลับมาลงซ้อมได้เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับหมายความว่านักเตะต่างชาติบางคนก็เดินทางกลับมา สมทบได้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะปิดประเทศเนาะไม่ได้ปิดประเทศปิดที่จะให้ชาวต่างชาติเดินทางกลับมานะครับก็มีบางสโมสรอย่างเนี้ยพอกลับมาปุ๊บเขาก็ต้องกักตัวนะอย่างอิรานซาฮาวีเดียซาปาเนี่ยก็ครบและก็ออกมาลันล้าเดินเล่นได้เมื่อวานวันนี้ก็ลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฮักออสการ์เนี่ยที่ยังไม่ครบ14วันก็ยังต้องอยู่ในระยะที่ เรียกว่าอยู่ใน ส่วนของการควบคุมต่อไปอีกนะครับ น่าจะออกมาได้ในประมาณวันที่ 14-15 เมษายนนี่แหละ แล้วก็นักเตะบางคนอย่างเฟไลนี่เนี่ยที่ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยณปัจจุบันก็ยังอยู่ในกระบวนการการรักษานะครับ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายสโมสรก็เริ่มกลับมาลงซ้อมได้นะ แต่บอกอย่างนี้นะครับว่าก็ยังเป็นแบบภาพ คร่าวๆนะครับ เพราะว่าบรูโน่ เจเนซิโอนะครับกุนซือของเป่ยจิงกัวอัน หรือว่าจะเป็นอูลี่สเตลิเก้นะครับกุนซือของเทียนจินเทด้าเนี่ยเขาสองคนยังไม่สามารถเดินทางกลับมาอย่างแดนมังกรได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่คือ คร่าวๆแล้วกันว่าสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยก็ แม้ว่ามันยังไม่ได้เปิดลีก แต่พวกเขาก็มีการสื่อสารกับสโมสรอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับมือ กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยมีการเรียกตัวแทนของ 16 สโมสรนะครับ เริ่มจากในระดับ Chinese Super League เพื่อจะมาหาแนวทางก่อนนะครับว่า จะปรับเปลี่ยนอย่างไรนะครับ ซึ่งหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคือเรื่องของการปรับลดค่าเหนื่อยนะครับ ตอนนี้ตัวเลขที่พูดถึงนะครับ เพื่อที่จะพยุงทั้งสโมสรไปได้ แล้วก็ให้นักเตะ เองเนี่ยยังอยู่ได้นะครับ คือการปรับลดค่าเหนื่อยลงมาอยู่ที่ประมาณ 40 ลดลงไป 40% นะครับ เหลืออยู่ที่ 60% นะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับ แต่ว่าเป็นการเคาะในระดับ Chinese Super League ก่อน พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการประชุมเรียกต่อ หรืออาจจะเป็นอีกสัก 2-3 วันอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยจะเรียกสโมสรในระดับ China League 1 China League 2 เข้าไปประชุมด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังด้วยกันนะครับ แต่ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่า คือมันไม่มีรายรับถูกไหมค่าถ่ายทอดลิขสิทธิ์มันก็ไม่มีถูกไหมครับ ค่าตั๋วเข้าชมก็ไม่มี การขายของที่ระลึกก็ไม่มีนะครับ แม้ว่าใช้ทาง Nike เนี่ยจะออก ชุดออกมาให้ดูแล้วนะครับ ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากว่า มันยังไม่ลงเตะ เราเองก็ยังไม่อยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลถูกไหมฉะนั้นรายรับมันไม่มีแต่รายจ่ายเนี่ยมันยังคงมากเหมือนเดิมเนี่ยการปรับลดเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะพยุงสโมสรให้ออกไปได้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็มาแบบสั้นๆอย่างนี้นะครับ เพื่อตอบคำถามของเพื่อนๆอยู่นะครับ คลิปหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนนะครับ ก็คือเรื่องของนักเตะแปลงสัญชาติแบบไม่มีสัญชาตินะครับ ตอนนี้เป็นประเด็นที่โต้เถียงกันอย่างมากมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเฉินซุยเหวียนเนี่ยนะครับ ประธานสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยออกมาส่งสัญญาณว่าจะไม่ใช้นักเตะ แปลงสัญชาติแบบไม่มีสัญชาติจีนนะครับ ถ้าจะยังคงเหลือไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นของเอลเคสันนะครับหรือไอเคอร์สันนะครับที่ยังคงใช้อยู่ ในส่วนของริคาโด กูลาร์ด เฟร์นันโด เอลิเก้ อลอยซิโอ และอารัน คาวันโยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสัญญาณที่ออกมาคือว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอย่างแน่นอน ประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ